ไม่อยากให้เครียด อยากจะชวนคุณผู้ชมมาฟังเพลงเพราะๆดีกว่า
และพี่ก็รอคอยมากกับหนุ่มน้อยคนนี้ในเรื่องราวการไปร่วมการร้องเพลงที่ทรงคุณค่าทางหัวใจ
สุดๆเลยนะฮะ อันนี้คือเรื่องราวของการเล่าขานตำนานเพลงปฐมบทนะฮะ ย้อนเวลานำบทเพลงในตำนานกลับมามีชีวิตอีกครั้งหนึ่ง
อืม
ผ่านเสียงร้องของศิลปินหลากหลายรุ่นเลย ผมก็ไปอาร์มกรกันนะ
อืม ครับ
นอกจากนี้ก็มีร่วมด้วยคุณกันนภัทรพี่ลูกว่าพิจิกา น้องผิงผิงสรวี เบลโลล่ากนิษฐา เอิงเอยประภาวริน เตวิทชายทัศน์นะฮะพร้อมด้วยสองศิลปินแห่งชาตินะครับ
อืม
เจ้าของบทเพลงอมตะอย่างคุณรุ่งฤดีแพ้วผ่องใส และคุณอาวินัยพันธุรักษ์ครับบรรเลงบทเพลงโดยวงเฉลิมราชครับควบคุมโดยศิลปินแห่งชาติ อาจารย์วิรัตอยู่ถาวร เสริมทัพด้วยวงสวนวงนี้เพราะมาก สวนพลูคอรัส
อู้ชอบพี่ชอบมากเลยสองศิลปินนะคะ น้องเตวิทแล้วก็น้องเอิญเมื่อวานนี่ซ้อม
อืม
ห้องข่าวบันเทิงเราส่งเลยไปต่อเกาะติดเลย แล้วเราก็ตื่นเต้นด้วยรู้สึกอย่างไรคะกับการร่วมงานครั้งนี้ในเรื่องราวของการร้องเพลง เชิญค่ะ
เชิญครับ
เราอะทั้งสองคนอะจัดอยู่ใน part พิเศษ part หนึ่งในคอนเสิร์ต มันเป็นครั้งแรกในการที่มาร่วมกับวงใหญ่ มาเจอศิลปินทั้งศิลปินแห่งชาติ แล้วมาเจอศิลปินที่มีชื่อเสียงโด่งดัง
ค่ะ
เอาตรงๆอะผมผมสั่น
<chuckles> ใช่
<laughs> ผมสั่นมันคือความยิ่งใหญ่ครั้งหนึ่งในชีวิตอะเนาะเราเองที่เป็นคนร้องเองและได้ฟังดนตรีเองแล้ว
อืม ใช
เรายังรู้สึกแบบนั้นนะครับเสมือนว่านั่งอยู่แล้วกับเหมือนนั่งอยู่บนดอย
่ ของ part เอิงเอยก็จะเป็น part ของเพลงกำเมืองแบบล้วนๆเลยนะคะ
นั่นนะ
เครื่องดนตรีที่เล่นก็จะมีแบบเป็นเครื่องดนตรีแบบแนวโฟล์กซึ่งจะเป็นไออย่างนั้นต้องไปรอชมภาษาต้องเป็นภาษาเหนือ แต่ภาษาเหนือเป็นภาษาที่ฟังง่าย ซึ่งร้องออกมาทุกคนเชื่อว่าเข้าใจแน่นอน เราสองคนนั้นรู้สึกเป็นเกียรติที่ได้ทำงานร่วมกับศิลปินแห่งชาติ
เชิญชวนทุกๆท่านนะครับ มาชมคอนเสิร์ตสุดยิ่งใหญ่ครั้งนี้นะครับ กับคอนเสิร์ตเล่าขานตำนานเพลงปฐมบทนะครับ
จะจัดขึ้นวันที่ ยี่สิบเอ็ด ธันวาคมนี้ค่ะ ที่หอประชุมใหญ่ศูนย์วัฒนธรรมแห่งประเทศไทยค่ะ
ชอบจังเลยอ่ะพี่รอฟังนะว่ามีพี่อาร์มด้วยมีเตวิทด้วยและมีน้องเอ๋ยด้วยต้องไพเราะมากๆเลยแน่
คอนเสิร์ตนะ ครับ จริงๆครับพี่ละมุนมากๆเลย
อืม ค่ะ
นะคุณพ่อคุณแม่คุณไปก็มีความสุขหรือว่าคุณลูกได้เห็นข่าวคราวนี้อย่าลืมพาคุณพ่อคุณแม่แล้วก็ไปดูกันเยอะๆนะฮะตามติดตามเรื่องราวข่าวสารนะจัดไปนะครับ
ค่ะ ฝากด้วยนะคะ อืม